รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนางสาวจุฑามาศ ทรงฤดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำจันทร์ ปาสานเตนุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ นางสาวจุฑามาศ ทรวงฤดี อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี แปด เดือน อายุราชการ ยี่สิบห้า ปี สี่ เดือน วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขา การบริหารการศึกษา ในรอบครึ่งปีที่แล้วมาไม่มีวันลา ตลอดอายุราชการ ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยหรือฟ้องคดีอาญา สรุปการประเมินผลการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านคำจันทร์ ปาสานเตนุสรณ์ ได้มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายเขต นโยบายสพฐ และบริบทท้องถิ่น ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ตามความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกำกับนิเทศติดตาม การประเมินผล มีกระบวนการที่ถูกต้องทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาและจัดทำหลักสูตร ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการประกันคุณภาพการศึกษา คุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นำไปสู่โรงเรียนคุณภาพของเขตพื้นที่การศึกษา จากผลการดำเนินงานส่งผลให้ผู้บริหารและครูผ่านการอบรมพิซซ่าครบทุกคน นักเรียนมีผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่าย ผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตาม และประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง โรงเรียนจัดระบบดูแลช่วยเหลือแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคนส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรองชนะเลิศยอดเยี่ยม รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษาและระดับปฐมวัย รางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารสอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานบริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า นำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและเกิดนวัตกรรมในสถานศึกษา ส่งผลให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นของชุมชน มีสื่อการสอนที่หลากหลายนักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข โดยพาครูเข้าอบรมศึกษาดูงานโรงเรียนในเขตและต่างเขตที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศอย่างต่อเนื่องในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ศึกษาดูงานโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ ในด้านนวัตกรรมและวิชาการที่มีผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ ศึกษาดูงานโรงเรียนบ้านสาวัตถีสาวัตถีราชรังสฤษฎิ์ ตำบลเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น รางวัล ไอ คิว เอ Award สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขตหนึ่ง และรางวัลอื่นๆที่โรงเรียนได้รับ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการบริหารและการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านคำจันทร์ ป่าสานเตนุสรณ์ ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมือจากชุมชนและเครือข่ายอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เกิดกิจกรรมดังนี้ หน่วยมิตรประชากองทัพอากาศได้จัดงานช่วยเหลือประชาชนของหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศให้กับโรงเรียนและวัดที่อยู่ในพื้นที่บริการ เพื่อมอบพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวอุปกรณ์ กีฬา อุปกรณ์ การเรียน และอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีบริการตรวจสุขภาพให้กับประชาชนทั่วไป บริการตัดผม ตรวจวัดสายตาและแจกแว่นตาฟรีจำนวน หนึ่งร้อย อัน และการแสดงดนตรี การแสดงเครื่องบินเล็ก ในวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีท่านดอกเตอร์วิโรจน์ คอไผ่ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ และคณะมาเป็นเกียรติในพิธี วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมชุมชนและรับมอบสนามเด็กเล่นจากศิษย์เก่าโรงเรียนมูลค่า หนึ่งแสน บาทจัดกิจกรรมวันเด็ก ทำบุญปีใหม่และกีฬาสัมพันธ์ชุมชนขึ้นมีครู นักเรียนและผู้ปกครอง ผู้นำชุมชนเยาวชน เข้าร่วมกิจกรรมทั้ง หก หมู่บ้านได้แก่บ้านสนามบิน บ้านหนองบัวเงิน บ้านโคกเล้า บ้านคำจั่น หมู่ หก หมู่ สิบห้า และหมู่ สิบหก ทุกคนร่วมกิจกรรมกันอย่างมีความสุขสนุกสนาน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยคอยส่งเสริมให้กำลังใจตลอดจนพาครูและนักเรียนลงมือทำ จับมือไว้ลาไปด้วยกัน เรียนดีมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการอบรมหลักสูตรเจ้าพนักงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรางวัลแห่งความภาคภูมิใจล่าสุด ผู้ได้รับรางวัล ครูชน คนคุณธรรมประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดี ตามประกาศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ จากการรายงานผลการปฏิบัติงาน มุ่งการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านคำจันทร์ ปาสานเตนุสรณ์ โดยยึดนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ และนโยบายของสพฐ พัฒนางานทั้ง สี่ ฝ่ายอย่างเป็นระบบ ทำให้เกิดการพัฒนาผู้เรียนครู โรงเรียน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ แสดงถึงความเป็นผู้บริหารสถานศึกษามืออาชีพ ซึ่งเข้าใจในหลักการบริหารพร้อมการพัฒนางานอย่างรอบด้านเป็นอย่างดี ในทุกๆด้านถูกต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้ตามประกาศทุกประการ ผู้ขอรับการประเมินขอขอบคุณคณะกรรมการและท่านผู้บริหาร ทุกท่านสละเวลาชมวีดีทัศน์ในครั้งนี้ และขอขอบคุณคำชี้แนะที่เป็นประโยชน์ในการนำไปพัฒนางานในหน้าที่ต่อไปขอขอบคุณค่ะ